สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแม่หมอเฟิร์น Fairy Tarot นะคะ วันนี้นะคะแม่หมอก็จะมาจัดอันดับคนดวงดีประจำเดือนกรกฎาคมกัน มาดูกันซิว่าราศีของเพื่อนๆเนี่ยจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ จะโดดเด่นหรือว่าต้องเฝ้าระวังในเรื่องของอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 12 กันเลยค่ะ อันดับที่ 12 นะคะ ได้แก่ราศีมีนนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย ภาพรวมของคนราศีมีนนะคะ จะถูกลดบทบาทหน้าที่สำคัญสำคัญลงไปนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะต้องอยู่นิ่งๆ หรือว่ารอจังหวะที่ดีกว่านี้นะคะ อันดับที่ 11 นะคะ ได้แก่ราศีกันนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย คนราศีกันค่อนข้างที่จะมีปัญหาหรืออุปสรรคนะคะ เข้ามาในรอบด้านเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเป็นสายสตรองนะคะ แล้วผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะ อันดับที่ 10 นะคะ ราศีธนูนะคะ ช่วงนี้เนี่ยตัวของเราไม่ฟังใครไม่เชื่อใครเลยนะคะ เชื่อมั่นแต่ตัวเองมากจนเกินไประวังนะคะ สิ่งที่ตัวเองเชื่อหรือว่าตัดสินใจอาจจะผิดพลาดได้นะ ในส่วนของอันดับที่ 9 นะคะ ได้แก่ราศีกรกฎนะ ในเดือนนี้เนี่ยตัวของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งตัวของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ พร้อมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้เลยนะ ในส่วนของอันดับที่ 8 นะคะ ได้แก่ราศีพฤษภนะ ในช่วงนี้เนี่ยตัวของเราอาจจะมีเรื่องที่อึดอัดใจในบางเรื่องนะคะ ถามว่าตัวเราเนี่ยผ่านจุดนี้ไปได้ไหม ผ่านได้เพียงแค่ว่าให้เราอะค่ะตั้งสติให้มากๆนะ ในส่วนของอันดับที่ 7 นะคะ ได้แก่ราศีเมถุนในเดือนนี้เนี่ยคนราศีเมถุนนะคะ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองนะคะ คาดหวังหรือว่ารอคอยมานานนะ ก็ขอแสดงความยินดีในล่วงหน้าได้เลยนะคะ อันดับที่ 6 คือราศีกุมนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยตัวของเราค่อนข้างที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นก็เมตตานะคะ ช่วงนี้ถ้าอยากจะทำอะไรเนี่ยก็ ขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือนะคะ ต่อมานะคะ อันดับที่ 5 ได้แก่ราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย เรานะคะได้ทีมเวิร์คที่ดีประสบความสำเร็จ เพราะทีมนะคะเข้ามาช่วยเหลือเราสนับสนุนเราอย่างเต็มที่เลยนะ ต่อมานะคะอันดับที่4นะคะได้แก่ราศีสิงห์นะสิ่งที่เรารอคอยหรือว่าคาดหวังเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะคะเพราะว่าความสามารถของเราเนี่ยไปเตะตาคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายนะคะเลยทำให้สิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยสำเร็จสูงมากๆนะคะ ต่อมานะคะอันดับที่3นะคะได้แก่ราศีมังกรนะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า สิ่งที่เราเนี่ยรอคอย ได้รับรางวัลหรือว่าได้รับโบนัสนะคะสิ่งที่เราคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการเลยค่ะ ต่อมานะคะอันดับที่2ได้แก่ราศีพิจิกนะคะในเดือนนี้เนี่ยตัวเรานะคะมีความมั่งคั่งและก็สมหวังในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาค่ะ อันดับที่1นะคะได้แก่ราศีตุลนะคะสิ่งที่เรานะคะคาดหวังและต้องการเนี่ยก็สมหวังปรารถนาเช่นเดียวกันค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการจัดอันดับคนดวงดีประจำเดือนกรกฎาคมราศีของเพื่อนๆอยู่อันดับกันที่เท่าไหร่คะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะและถ้าใครนะคะที่ชอบเลยแล้วก็ถูกใจนะก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะได้ที่ช่องaดวงนะและถ้าใครนะคะที่อยากดูดวงนะคะหรือว่ายังดูดวงไม่จุใจเนี่ยสามารถไปพบกับแม่หมอได้ที่แอปพลิเคชันaดวงนะคะในนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆหรือว่าอยากจะพบปะพูดคุยกับแม่หมอท่านอื่นๆนะคะก็สามารถพูดคุยได้เลยนะคะโหลดได้ทาง iOS แล้วก็ Android นะคะสำหรับวันนี้นะแม่หมอเฟย Fairy Tarot ขอลากันไปก่อนนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เหี้ยอะไรวะ
วันนี้แกเป็นอะไรวะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่รู้อ่ะหงุดหงิดอ่ะหน่วงๆท้องแปลก
เมนจะมาปะเนี่ย
เออว่ะ แม่งรอบมาพรุ่งนี้ว่ะ แก เขาว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก แล้วแกได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ